รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
ไทยได้ขึ้นแท่นส่งออกอาหารสุนัขและแมวอันดับ 2 ของโลกค่ะ ซึ่งก็มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเผยว่าปี 2567 ที่ผ่านมา ไทยก็เป็นผู้ส่งออกอาหารสุนัขและแมวอันดับ 2 ของโลกค่ะ ด้วยมูลค่ากว่า 2,677 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งก็ขยายตัวร้อยละ 29 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ และมีสัดส่วนร้อยละ 10 ของมูลค่าส่งออกอาหารสุนัขและแมวของทั้งโลกค่ะ เนื่องจากเทรนด์การเลี้ยงสัตว์และใส่ใจสุขภาพสัตว์เลี้ยงนั้นเพิ่มขึ้นทั่วโลกค่ะ และประกอบกับผู้ประกอบการไทยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้ตอบโจทย์ผู้บริโภคตามเทรนด์ได้เป็นอย่างดีนะคะ เช่นอาหารสัตว์เลี้ยงเพื่อสุขภาพ วิตามินสูง สูตรเฉพาะสำหรับสัตว์เลี้ยงเด็ก ป่วยหรือชรา ซึ่งส่งผลให้ไทยนั้นมีศักยภาพในการแข่งขัน และก็สามารถขยายตลาดได้กว้างขึ้นค่ะ ทั้งนี้ผู้ประกอบการก็ควรที่จะเร่งพัฒนาคุณภาพ และสร้างสรรค์อาหารสัตว์ในรูปแบบใหม่ๆนะคะ ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคในแต่ละกลุ่ม แต่ละประเทศ เพื่อผลักดันให้ไทยก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกอาหารสุนัขและแมวของโลกในอนาคตค่ะ